ยินดีต้อนรับสู่ทายาทรุ่นสอง Podcast กับผมกฤษเลิศ สัมพันธารักษ์ รายการที่จะถอดบทเรียนจากธุรกิจครอบครัวทั่วโลก ทั้งธุรกิจที่รอดและธุรกิจที่ร่วง สวัสดีครับ ในปัจจุบันกระแส อี เอส จี ก็คือเรื่องของ Environment Social แล้วก็ Governance เนี่ยที่คำนึงถึงสิ่งแวดล้อมสังคม แล้วก็ธรรมาภิบาลในการประกอบธุรกิจเนี่ยเป็นเรื่องที่พูดถึงกันอย่างแพร่หลาย แต่หลายๆบริษัทโดยเฉพาะธุรกิจครอบครัวเนี่ยได้มีการนำหลัก อี เอส จี เนี่ยมาใช้ในการดำเนินกิจการมานานแล้วนะครับ เพราะว่า อี เอส จี จริงๆแล้วมันก็คือหัวใจหลักในการบริหารงานของธุรกิจครอบครัวนั่นเอง ที่มักให้ความสำคัญกับความยั่งยืน สิ่งแวดล้อม แล้วก็การอยู่ร่วมกันกับชุมชน episode นี้เราก็เลยจะมาคุยกันถึงตัวอย่างของครอบครัวที่ให้ความสำคัญกับเรื่อง อี เอส จี และไม่เพียงแต่ส่งผ่านคุณค่าที่คนในครอบครัวยึดมั่นนะครับหรือ Family Value เนี่ยในเรื่องของ อี เอส จี ไปสู่การประกอบธุรกิจเท่านั้น แต่ในที่สุดแล้วเนี่ยยังนำไปสู่การสร้างกระแสความรับผิดชอบต่อสังคมของธุรกิจ ก็คือ Corporate Social Responsibility หรือ ซี เอส อาร์ นะครับ แล้วก็การปฏิวัติธรรมาภิบาล เรื่องของ Governance ของธุรกิจทั่วโลกอีกด้วย ตัวอย่างที่เราจะมาคุยกันในวันนี้คือธุรกิจครอบครัวของตระกูล Cadbury ผู้ก่อตั้งกิจการช็อกโกแลตชั้นนำของโลก ที่ผลิตช็อกโกแลตหลายแบรนด์นะครับ เช่น Dairy Milk นะครับ ที่มาในห่อสีม่วงที่หลายคนอาจจะคุ้นเคย หรือว่า Crunchy ที่อยู่ในห่อสีสีม่วงทองนะครับ ธุรกิจช็อกโกแลต Cadbury เนี่ยเริ่มต้นในปี หนึ่งแปดสองสี่ โดยผู้ก่อตั้งก็คือคุณจอห์น Cadbury ได้ตั้งร้านขายชากาแฟที่เมืองเบอร์มิงแฮมในอังกฤษนะครับ ซึ่งตระกูล Cadbury เนี่ยถ้าจะถามว่าตระกูลเขามีพื้นเพความเชื่ออะไรเนี่ยตระกูลนี้เนี่ยเป็นสมาชิกของกลุ่มที่เคร่งศาสนากลุ่มหนึ่งในอังกฤษที่เรียกกันว่าพวกเควเกอร์ส กลุ่มนี้เนี่ยเคร่งศาสนานะครับ ก็เลยทำให้คุณจอห์นเนี่ยตัดสินใจเริ่มขายเครื่องดื่มโกโก้ด้วยในร้านชากาแฟของเขา เพราะเขาบอกว่ามันเป็นเครื่องดื่มที่รสชาติดี ไม่ทำลายสุขภาพ แล้วก็เป็นทางเลือกจากเครื่องดื่มแอลกอฮอล์แทนที่จะดื่มแอลกอฮอล์ก็มาดื่มโกโก้แทนเนี่ยนะครับ ก็เลยถือเป็นจุดเริ่มต้นธุรกิจช็อกโกแลตของตระกูล Cadbury ถัดมาไม่นานนะครับในปี หนึ่งแปดสี่เจ็ด คุณเบนจามิน Cadbury ที่เป็นน้องชายของคุณจอห์นเนี่ยก็มาร่วมทำธุรกิจด้วย บริษัทก็เลยเปลี่ยนชื่อเป็น Cadbury Brothers แล้วก็อีก เจ็ด ปีถัดมาในปี หนึ่งแปดห้าสี่ บริษัทก็ได้รับการแต่งตั้งจาก Queen Victoria ให้เป็นผู้ผลิตช็อกโกแลต แล้วก็โกโก้ให้ราชสำนักของอังกฤษด้วย แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยครับในช่วงแรกนี้เนี่ยธุรกิจ Cadbury มันก็ลุ่มลุ่มดอนดอนแล้วก็ลุ่มลุ่มดอนดอนต่อเนื่องมาจนถึงรุ่นสองก็คือลูกชายของคุณจอห์นสองคนก็คือคุณริชาร์ดกับคุณจอร์จเนี่ยที่เข้ามารับช่วงกิจการต่อในปี หนึ่งแปดหกหนึ่งเนี่ยธุรกิจก็ยังไปได้ไม่ดีสักเท่าไหร่ ธุรกิจมาเริ่มดีขึ้นจนทำกำไรเนี่ยในปี หนึ่งแปดหกสี่ เพราะว่าสองพี่น้องริชาร์ดกับจอร์จเนี่ยเปลี่ยนโฟกัสของธุรกิจจากชาและกาแฟเนี่ยเปลี่ยนมาทำช็อกโกแลตเต็มที่เลยแล้วก็ทุ่มเทปรับปรุงคุณภาพของผลิตภัณฑ์ให้ดีขึ้น Cadbury ก็เริ่มผลิตช็อกโกแลตแท่งครับ Dairy Milk เนี่ยในห่อสีม่วงเนี่ยเริ่มผลิตในปี หนึ่งเก้าศูนย์ห้า ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่สร้างรายได้มหาศาลให้กับบริษัทแล้วก็ทำให้บริษัทเติบโตอย่างรวดเร็ว และ Dairy Milk เองเนี่ยก็ได้กลายเป็นช็อกโกแลตยอดนิยมในอังกฤษที่ครองส่วนแบ่งตลาดถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ในอีก สามสิบ ปีถัดมาก็คือในปี หนึ่งเก้าสามหก ก่อนสงครามโลกครั้งที่สอง นอกจากการเติบโตของผลิตภัณฑ์ของ Cadbury เองแล้วเนี่ย บริษัท Cadbury เนี่ยก็ยังเติบโตจากการไปควบรวมกิจการหลายๆกิจการ ตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าหนึ่งเก้า Cadbury เนี่ยไปควบรวมกิจการกับบริษัท เจ เอส Fry and Sons นะครับหรือ Fry ผู้ผลิตช็อกโกแลตรายใหญ่อีกรายหนึ่งนะครับที่ผลิตหลายแบรนด์เลย Cadbury ก็ได้แบรนด์ Crunchy ห่อสีทองเนี่ยครับมาจาก Fry จากการควบรวมในครั้งนั้น ในปี หนึ่งเก้าหกเก้า Cadbury ก็ไปควบรวมกับบริษัทเครื่องดื่มนะครับ Schweppes กลายเป็น Cadbury Schweppes แล้วก็ยังมีการควบรวมกับกิจการอื่นๆทั้งในอังกฤษในยุโรปในอเมริกาแล้วก็ออสเตรเลียจนในที่สุดเนี่ย Cadbury ก็ขึ้นแท่นเป็นบริษัทช็อกโกแลตที่ใหญ่ที่สุดของโลก การควบรวมเหล่านี้เนี่ยมันก็มีข้อดีก็คือทำให้ Cadbury เนี่ยสามารถขยายกิจการได้อย่างรวดเร็วมีผลิตภัณฑ์ที่หลากหลายแล้วก็ครองส่วนแบ่งในตลาดหลายประเทศทั่วโลกเลย แต่ขณะเดียวกันมันก็มีอีกด้านหนึ่งของเรื่องนี้นะครับเพราะว่ายิ่งขยายกิจการโดยการควบรวมเยอะๆเนี่ยสัดส่วนความเป็นเจ้าของของตระกูล Cadbury ในกิจการมันก็น้อยลงน้อยลงไปเรื่อยๆจนในที่สุดแล้วเนี่ยตระกูล Cadbury เนี่ยไม่ได้เป็นผู้ถือหุ้นใหญ่อีกต่อไปในบริษัทซึ่งมันก็ทำให้ Cadbury เนี่ยมีความเสี่ยงที่จะถูกธุรกิจอื่นเข้ามาทุ่มซื้อกิจการก็คืออาจจะมาโดน take over ได้เพราะว่าไม่ได้เป็นผู้ถือหุ้นใหญ่แล้วนะครับ และเหตุการณ์นั้นเนี่ยมันก็เกิดขึ้นจริงๆในที่สุดเกิดขึ้นในปี สองพันเก้า เมื่อ Kraft Foods จากสหรัฐอเมริกาเนี่ยเข้ามาพยายามทุ่มซื้อกิจการ Cadbury กว้านซื้อหุ้นไปเรื่อยๆเนี่ยจนในที่สุดเนี่ยสามารถซื้อหุ้นจากผู้ถือหุ้นรายอื่นๆที่ไม่ใช่ตระกูล Cadbury เนี่ยรวมได้ถึงเกิน เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันสิบ แล้วก็ผนวก Cadbury เข้าไปเป็นบริษัทลูกหรือ Subsidiary ของ Kraft การทุ่มซื้อกิจการ Cadbury ของ Kraft เนี่ย สาธารณชนในอังกฤษเนี่ยมีปฏิกิริยาต่อต้านอย่างรุนแรงมากเลยจนกลายเป็นประเด็นทางการเมืองเพราะว่า Kraft เนี่ย แน่ๆเป็นธุรกิจต่างชาติมาจากอเมริกาใช่ไหมครับส่วน Cadbury เนี่ยเป็นธุรกิจครอบครัวสัญชาติอังกฤษที่ขึ้นชื่อในเรื่องความเอาใจใส่กับ Stakeholder แล้วก็กิจการสาธารณกุศลต่างๆอย่างต่อเนื่องยาวนานมาร้อยกว่าปี อันนี้เนี่ยคนอังกฤษก็เลยไม่ค่อย happy สักเท่าไหร่นะครับคราวนี้ทำไมคนอังกฤษถึงรัก Cadbury นะครับที่เราบอกว่า Cadbury เนี่ยเอาใจใส่ stakeholder เอาใจใส่สังคมเนี่ยมันย้อนหลังกลับไปตั้งแต่การก่อตั้ง Cadbury ตั้งแต่รุ่นแรกนะครับของคุณจอห์นเนี่ยซึ่งหลักการทำธุรกิจของคุณจอห์นซึ่งเราบอกว่าเขาเป็นคนเคร่งศาสนาเนี่ยครับในในรุ่นหนึ่งเขาบอกว่าการทำธุรกิจของเขาเนี่ยมันอยู่บนรากฐานของระบบทุนนิยมแต่เป็นทุนนิยมที่ช่วยยกระดับความเป็นอยู่ของ stakeholder ซึ่งทายาทของคุณจอห์นในรุ่นถัดๆมาก็ซึมซับคุณค่านี้ต่อกันมาในทุกรุ่นนะครับตัวอย่างที่เห็นได้ชัดก็คือรุ่นสองนะครับคุณริชาร์ดกับคุณจอร์จเนี่ยทายาทรุ่นสองเนี่ยเขาตัดสินใจย้ายโรงงาน Cadbury ออกจากสลัมในเมืองเบอร์มิงแฮมไปสร้างนิคมนะครับที่ชื่อว่าบอนวิลล์นอกเมืองเบอร์มิงแฮมเนี่ยในปี หนึ่งแปดเจ็ดเก้า ซึ่งต่อมาคุณจอร์จก็ออกเงินส่วนตัวซื้อที่ดินใกล้ๆกับโรงงานพัฒนาเป็นหมู่บ้านตัวอย่างเพื่อยกระดับความเป็นอยู่ของคนงานให้อยู่ในสิ่งแวดล้อมที่สะอาดและก็ถูกสุขลักษณะนะครับซึ่งแนวทางการพัฒนาแบบนี้เนี่ยถือเป็นแบบแบบอย่างของทุนนิยมเพื่อสังคมนะครับที่เราเรียกว่า social capitalism เนี่ยให้กับนักธุรกิจอื่นๆด้วยอย่างคุณเมลตันเฮอร์ชีนะครับผู้ก่อตั้งบริษัทช็อกโกแลตเฮอร์ชีในอเมริกาก็ได้นำแบบอย่างเนี้ยไปสร้างนิคมคล้ายๆกันในรัฐเพนซิลเวเนียของอเมริกาด้วยเหมือนกันนะครับนอกจากนี้เนี่ยคุณริชาร์ดกับคุณจอร์จทายาทรุ่นสองเนี่ยก็ใส่ใจลูกจ้างนะครับเพิ่มค่าจ้างให้กับคนคนงานเฉพาะคนงานผู้หญิงเนี่ยถึงสามเท่าจัดระบบเรื่องการลาป่วยให้การศึกษากับลูกจ้างรวมถึงต่อต้านการใช้แรงงานเด็กอีกด้วยอันนี้เนี่ยก็คือร้อยปีมาแล้วนะครับที่เขาทำก็เรียกได้ว่า Cadbury เนี่ยเป็นผู้นำในเรื่องของ Corporate Social Responsibility หรือ ซี เอส อาร์ แล้วก็เป็นผู้นำในเรื่องของ Environment Social and Governance ก็คือ อี เอส จี เนี่ยก่อนกระแสเหล่านี้เนี่ยจะกลายมาเป็นกระแสหลักของการประกอบธุรกิจมากกว่าร้อยปีทีเดียว ไม่ใช่แค่รุ่นหนึ่งรุ่นสองรุ่นสามนะครับคุณแบโร Cadbury ลูกชายคนโตของคุณริชาร์ดแล้วก็คุณเอ็ดเวิร์ด Cadbury ลูกชายคนโตของคุณจอร์จเนี่ยก็ต่างตั้งมูลนิธิของตนเองมาเพื่องานสาธารณกุศลด้วยและถึงแม้ว่าต่อมาในช่วงเร็วๆนี้เนี่ยในช่วงทศวรรษ สองพัน เนี่ยผู้บริหาร Cadbury จะเป็นคนนอกครอบครัวแล้วไม่ได้เป็นสมาชิกครอบครัวอีกต่อไปแต่คุณค่าที่คนในครอบครัวตระกูล Cadbury เนี่ยยึดมั่นเนี่ยก็ยังอยู่นะครับฝังตัวเป็นส่วนหนึ่งของการดำเนินกิจการดำเนินธุรกิจของบริษัท Cadbury เรียบร้อยแล้วนะครับอย่างเช่นบริษัทก็มีนโยบายว่ากำไรของธุรกิจ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก่อนหักภาษีเนี่ยจะใช้จ่ายไปในโครงการเพื่อการพัฒนาสังคมและชุมชน หรือ ในปี สองพันแปด นะครับ เพียงไม่ถึง สอง ปีก่อนที่ Kraft จะเข้ามา take over Cadbury เนี่ย ทางบริษัท Cadbury เนี่ยก็ประกาศแผนการลดการปล่อยคาร์บอน รวมถึงก่อตั้ง Cadbury Cocoa Partnership ด้วยนะครับ ซึ่ง Partnership เนี้ยเป็นการสัญญาที่จะบริจาคเงินถึง สี่สิบสี่ ล้านปอนด์นะครับในอีก สิบ ปีเนี่ยเพื่อช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตของชาวสวนโกโก้ขนาดเล็กในกานา อินเดีย อินโดนีเซีย แล้วก็ประเทศในแถบหมู่เกาะแคริบเบียนที่ ปลูกแล้วก็ ส่งโกโก้ให้ให้ Cadbury นะครับ พอเราคุยกันมาถึงตรงนี้เนี่ยมันก็ไม่น่าแปลกใจใช่ไหมครับว่าคนอังกฤษเนี่ยจะมีปฏิกิริยาต่อต้านการเข้าซื้อกิจการของ Cadbury โดย Kraft ในปี สองพันสิบ แต่ถึงแม้ว่าในปัจจุบันเนี่ยธุรกิจ Cadbury ไม่ได้เป็นธุรกิจของตระกูล Cadbury อีกต่อไปแล้ว แต่คุณค่าในครอบครัวที่ครอบครัวเขายึดมั่นเนี่ยหรือ Family Value เนี่ยที่บรรพบุรุษของตระกูลได้ส่งต่อมาให้ทายาทจากรุ่นหนึ่งไปสู่อีกรุ่นหนึ่งเนี่ยโดยเฉพาะอย่างยิ่งการให้ความสำคัญกับเรื่องของ อี เอส จี นะครับ Family Value ตัวนี้มันกลายเป็นกระแสหลักในการทำธุรกิจต่างๆทั่วโลกไปแล้วไม่ใช่เฉพาะแต่ในบริษัท Cadbury เท่านั้นนะครับ ซึ่งสมาชิกตระกูล Cadbury อีกคนหนึ่งเนี่ยก็มีส่วนสำคัญในการสร้างกระแสนี้ในยุคหลังด้วย สมาชิกคนนี้เนี่ยก็คือคุณเอเดรียน Cadbury คุณเอเดรียนเป็นทายาทรุ่นสี่ เป็นหลานปู่นะครับของคุณจอร์จซึ่งคุณเอเดรียนเนี่ยเกิดในปี หนึ่งเก้าสองเก้า นะครับเขาเป็นเคยเป็นนักกีฬาพายเรือไปแข่งโอลิมปิกด้วย แล้วก็ต่อมาก้าวเป็น chairman นะครับของ Cadbury ในปี หนึ่งเก้าหกห้า เมื่ออายุได้เพียง สามสิบหก ปีเท่านั้นเอง คุณเอเดรียนอยู่ในตำแหน่ง chairman ของ Cadbury เนี่ย ยี่สิบสี่ ปี จนวางมือไปในปี หนึ่งเก้าแปดเก้า นะครับเขาก็เกษียณอายุแล้วก็ส่งต่อธุรกิจครอบครัว Cadbury ให้กับคุณโดมินิกน้องชายแท้ๆของเขานะครับคุณโดมินิกก็อยู่ในตำแหน่งมาจนถึงปี สองพันสอง นะครับในปี หนึ่งเก้าเจ็ดเจ็ด เนี่ยระหว่างที่คุณเอเดรียนเป็นผู้นำธุรกิจครอบครัว Cadbury เนี่ยเขาก็ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นท่านเซอร์นะครับเป็นเซอร์เอเดรียน Cadbury ส่วนต่อมาเนี่ยคุณโดมินิกน้องชายเขาเมื่อเป็นผู้บริหาร Cadbury ต่อมาก็ได้รับการแต่งตั้งเป็นท่านเซอร์เหมือนกันนะครับเป็นเซอร์โดมินิก Cadbury ในปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด นะครับ เซอร์เอเดรียน Cadbury เนี่ยเป็นนักธุรกิจชั้นนำที่ให้ความสำคัญกับเรื่อง อี เอส จี มากๆนะครับอันนี้ก็ไม่น่าแปลกใจเขาเป็นทายาทตระกูล Cadbury เรื่อง อี เอส จี มันอยู่ใน ดี เอ็น เอ ของของเขาอยู่แล้วตั้งแต่เกิดนะครับ หลังจากที่เขาวางมือจากการบริหารบริษัท Cadbury เนี่ย เขาได้รับการแต่งตั้งจาก London Stock Exchange นะครับก็คือตลาดหุ้นที่ลอนดอนเนี่ยให้ไปเป็นประธานคณะกรรมการชุดหนึ่งนะครับกรรมการชุดนี้มีชื่อเป็นทางการว่า The Committee on the Financial Aspects of Corporate Governance ก็คือเป็นคณะกรรมการที่จะมาดูแง่มุมนะครับในเรื่องเกี่ยวกับทางด้านการเงินเนี่ยนะครับในประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของธรรมาภิบาลของธุรกิจ คณะกรรมการชุดนี้เนี่ยที่ชื่อยาวๆเมื่อกี้ มีชื่อเรียกสั้นๆ หรือเป็นชื่อเล่นนะครับเขาเรียกกันว่า The Cadbury Committee เพราะว่าประธานก็คือคุณเอเดรียน Cadbury เนี่ย คณะกรรมการชุดนี้มีอิทธิพลอย่างมากต่อการปฏิรูปการประกอบธุรกิจในโลกสมัยใหม่ เพราะว่ากรรมการชุดนี้เนี่ยออกรายงานหรือ report ออกมานะครับที่รู้จักกันในนามว่า The Cadbury Report เนี่ยเผยแพร่ออกมาในปี หนึ่งเก้าเก้าสอง Report ฉบับนี้เนี่ยได้นำเสนอแนวทางในการประกอบกิจการแบบมีธรรมาภิบาล ก็คือ Corporate Governance ที่ถือว่าเป็นรากฐานของการปฏิรูปธรรมาภิบาลของธุรกิจทั่วโลก นะครับ มีการพูดถึงการแบ่งแยกอำนาจ ความรับผิดชอบที่ชัดเจนของผู้บริหารองค์กรเป็นต้นนะครับ สำหรับ The Cloud Podcast ทายาทรุ่นสอง เรื่องที่เราคุยกันในวันนี้ถึงตัวอย่างธุรกิจครอบครัวที่คุณค่าที่สมาชิกครอบครัวยึดถือนะครับ ไม่เพียงแค่ส่งต่อจากรุ่นหนึ่งไปสู่อีกรุ่นหนึ่ง แล้วก็ส่งผ่านเป็นในการประกอบธุรกิจของครอบครัวเท่านั้น แต่ยังนำไปสู่กระแสความรับผิดชอบต่อสังคมของธุรกิจก็คือเรื่องของ Corporate Social Responsibility หรือ ซี เอส อาร์ นะครับ แล้วก็นำไปสู่การปฏิวัติธรรมาภิบาลของธุรกิจก็คือ Corporate Governance Reform เนี่ยของธุรกิจทั่วโลกเนี่ยก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ส่วน episode ถัดไปเราจะมาคุยกันในประเด็นไหน คุยตัวอย่างประสบการณ์จากธุรกิจอะไร โปรดติดตามรับฟังกันได้ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
ติดตามเรื่องราวดีๆ และรายการอื่นๆจาก The Cloud ได้ที่ readthecloud dot co หรือแอปพลิเคชันสำหรับฟัง podcast